បាទ ក្រាបสวัสดีម៉ែឪបងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នា អ្នកស្រុកអ្នកស្រែ ขณะนี้นะครับ ผมยืนอยู่บนอะไรรู้ไหมครับพี่น้อง ดูครับ ที่ผมยืนอยู่นี่นะครับ ผมเรียกมันว่า เหมืองทองดำ <laughs> ไม่ใช่เหมืองทองคำนะครับ นี่คือเหมืองทองดำ ทำไมจึงเรียกว่าเหมืองทองดำ จุดบริเวณนี้เนี่ยนะครับ ดูนะครับ ดู พอหน้าฝนนี่นะครับ บริเวณนี้จะกลายเป็นแอ่งน้ำ จะเป็นสระน้ำขนาดย่อมนะครับ นี่ น้ำจะท่วมสูงสักประมาณหัวเข่านะฮะ น้ำจะท่วมสูงประมาณหัวเข่าเนี่ย นี่นะครับ แล้วก็มีต้นไม้อยู่รอบทิศรอบทางนะครับ ต้นยางนานะครับ แล้วก็ต้นตาลนี่ ต้นกระถินณรงค์ กระถินเทพา ใบไม้จะหล่นลงมาอยู่ในนี้เนี่ยนะครับ มหาศาลเลยนะครับ แต่ละปีแต่ละปี แล้วก็น้ำก็จะท่วม ท่วมมิดเลยนะครับ จะมีผักบุ้งมีอะไรเกิดขึ้น พอน้ำท่วมเนี่ยนะครับ พอเข้าหน้าหนาวเนี่ยนะครับ น้ำก็จะแห้งแบบนี้เลยนะครับ ผมจะบอกอะไรให้ นี่คือเหมืองทองดำ แหล่งขุมทรัพย์มหาศาลเลยนะครับ สำหรับสายเกษตรอินทรีย์นะครับ ใครมีแหล่งแบบนี้ อยู่หลังบ้าน อยู่ใกล้บ้าน อยู่เทือกสวนไร่นาของใครมี สุดยอด ไปหามาเลยนะครับ มาดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ ใบไม้ที่หล่นลงมาสารพัดใบไม้ตรงนี้เนี่ยนะครับ พอหน้าฝน น้ำก็จะไหลชะมาจากแหล่งที่สูงต่างๆ มากองรวมกัน มาเป็นแอ่งรวมกันเป็นแหล่งน้ำอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ เวลาที่น้ำมันไหลมาเนี่ยนะครับ มันจะชะ มันจะดึงเอาธาตุอาหารที่อยู่ในป่า อยู่บนโคก อยู่ในรู อยู่ต่างๆ มาไหลรวมกันอยู่ตรงนี้ นี่คือแหล่งรวมธาตุอาหารตามธรรมชาติ พอมาไหลรวมอยู่ตรงนี้ มาเจอใบไม้ตรงนี้นะครับ น้ำท่วม การย่อยสลายจะเกิดขึ้นเลยนะครับ จุลินทรีย์ตามธรรมชาติในนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ พอน้ำท่วมปั๊บนะครับ จุลินทรีย์ที่ย่อยโดยไม่ใช้อากาศตอนน้ำท่วมขังเนี่ย มันก็จะย่อยอยู่ข้างล่าง แต่ยังไม่ย่อยดีเท่าไหร่ พอเข้าหน้าหนาวน้ำตรงนี้มันแห้งนะครับ น้ำแห้งนี่ยิ่งงวดเลยนะครับ ความเข้มข้นของธาตุอาหารจะมากขึ้นมากขึ้น เพราะไม่มีน้ำแล้ว พอน้ำแห้งปั๊บ การย่อยสลายจะดีขึ้นอีกมากเลยนะครับ มาดูนี่ ผมจะให้ดูอะไร ผมเก็บเอาพวกใบนั้นไปกองต่างหากแล้วต่างหาก นี่คือกิ่งตาลนะ แล้วมาดู นี่คือใบไม้ที่ทับถมกันอยู่ ส่วนด้านบนเนี่ยผมจะยังไม่เอานะครับ ผมจะทิ้งไว้อย่างนี้ ทุกปี ผมจะกวาดออก แล้วผมจะให้ดูนี่ นี่ ดูนี่ ดำเมี่ยมเลยเห็นนะ นี่แหละผมจึงเรียกมันว่าเหมืองทองดำมีค่ามาก ใครมีเหมืองทองคำก็มีไปนะครับผมไม่มี แต่นี่คือแหล่งเหมืองทองดำ ตัวนี้เนี่ยนะครับผ่านการย่อยสลาย เรียบร้อยแล้วนะครับ ใบไม้ใบหญ้าต่างๆนะครับใบตาลกิตินรงค์ใบยางนา โดนย่อยตั้งแต่น้ำท่วมจนน้ำแห้งแล้วก็ยังย่อยต่ออีกตราบใดที่ยังมีความชื้นอยู่ จุลินทรีย์ที่อยู่ในนี้เนี่ยนะครับ จุลินทรีย์ธรรมชาติเลยมันจะย่อยของมันเองโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไร ธรรมชาติจะจัดสรรให้เราเองเลยนะครับ ดูนี่ หนาเป็นคืบเลยนะฮะ ผมก็มาโกยเอาทุกปี เพราะว่า ไม่มีใครบ้าเอา <laughs> คนอื่นเขาซื้อส่วนผมไม่ผมชอบลัดเลาะ แล้วก็ไปดูตรงไหนที่คนไม่เอาไม่ใช้นะผมจะเอา ซึ่งมันดีมาก ดีสุดๆ นี่คือเหมืองทองดำแหล่งขุมทรัพย์ ที่มีค่ามากเลยสำหรับผม ผมอยากได้ของดีเมื่อไหร่ผมก็จะแวะมาตรงนี้แหละ กวาดใบไม้ตัวที่ยังไม่ย่อยตัวแห้งด้านบนออกไปปล่อยให้ปีต่อไปมันจัดการ นะครับสำหรับปีนี้ เราก็เอาพวกที่ย่อยแล้วพวกนี้ ไปใช้งาน <sighs> โชคดียิ่งกว่าถูกหวย ก็ไปหาเอานะครับ บ้านใครมีแหล่งอย่างนี้เนี่ยนะครับ ถือว่าสุดยอด สุดยอด นี่ ไม่ต้องไป ย่อยเองไม่ต้องไปทำอะไรเอง นะครับ ธาตุอาหาร เพียบพร้อม เอาไปปรุงไปแต่งเพิ่มอีกนิดปรับอีกหน่อย อร่อยมาก บาท กราบสวัสดีแม่เอาบังโอนกรุบกรุบคเนีย